คุณนะครับพี่น้อง รถไถหน่อยยังค่าครับ <laughs> แบกขึ้นได้นี่พี่น้องวังนึงกันนะ พากันซอยกันแบกครับ คุณทำอุ้ยสองคนยัง คนเราพี่น้อง
มันบ่มีฐานมันก็เมีย มันหนักได้มันมันดันบ่แค่หวัง มันจะฆ่าอยู่แต่ตลอดมันเนาะ มันปวด มันหนักคือหยังเนาะ โอ้ แล้วรถน้อยก็จักเกี่ยวขึ้นมองได้ ว่า แต่เพิ่นนี่ก็จักสิขึ้นมองมัน
ค่อยๆไปครับพี่น้อง รถไถ <laughs> รถไถน้อยก็ขาดบ่ได้ก็สิแล่นย่องเอาเท่านั้นตัว เนี่ยครับ วิถีชาวบ้านพี่น้องสมัยแต่เก่าครับ รถไถใหญ่ลงบ่ได้รถไถน้อยย่ำเลย
หามเข้าไป เอาละละปวดขา
<laughs>
เปิดฝาดำเลย
นี่ครับพี่น้องกำลังสิขึ้นแล้วครับ สิพ่อซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เลี้ยวมาได้
รถไถน้อยก็เลี้ยวบ่ได้พี่น้อง วิถีชาวบ้านแม่เลาก็กลแจครับ หม้องปั่นหม้องไถบ่ฮอดครับพี่น้อง มันสิลงไปคาอีกบ่หั้นน่ะ พู้นครับพี่น้องขึ้นได้เรียบร้อยครับ ขึ้นจอด ขึ้นจอดครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าจักยามใดใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วครับผมจั่งใดก็อย่าสิลืมกันเด้อครับพี่น้องเด้อมันก็สิโดนแหน่เพราะว่ามันบ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งครับผมก็สิลงอ่า ผมก็ว่าสิซ่อมสิเมี้ยนรถอยู่ครับพี่น้องก็สิลงให้เบิ่งอยู่ครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ คุณพ่อ พู้นนะครับพี่น้อง มันย้อยลงซื่อซื่อครับ ส่ำนี้ก็เกาะคราวเดียวก็ขึ้นครับพี่น้อง <laughs> คุณพ่อ พ่อพ่อเลายืนพู้นน่ะ โอ้ย ก็คือสิได้เอา รถไถน้อย มาคาดเอาอีหลีครับพี่น้อง คุณนะห้อย ทางนี้หน้าหน้าหน้าค่อนข้างโลมครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วว่ะ เรียบร้อยครับผม มันโลมแห้งครับพี่น้อง
เขารอเขาเขารอมันแบบกันเขาข้าคือ
เดี๋ยวรอเบิ่งครับพี่น้อง
ได้
เอารถไถหน่อยมาไถครับผมสิเป็นจังได สิค่าอีกบ่เดี๋ยวสิเอาคันรถไถนี่นะครับพี่น้องมาจอดไว้ถ่ายอยู่ เอาปั่นต่อพี่น้อง <laughs> คิดว่าแต่กากบาทแตกบ่แม่นพี่น้อง ไอ้อีเหล็กสลักแหม ใส่ดึงแล้วบ่ได้เอาออกครับผม <laughs> ค่าเหล็ก ลมลมลมแห้งพี่น้องเลย <laughs> พูดแล้ว
ไม่ไหวหรอก แกก็คือว่าเป็นจำแล้วน่ะ
<laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง ลงซื้อๆนี่ สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของทีมงานโชคธนวัฒน์รถเกี่ยวคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากหายไปโดนครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมมื้อนี้ก็ได้เอารถเกี่ยวครับพี่น้องมาดึงรถไถครับ ผมเอามาปั่นละรอบหนึ่งด้วยเนี่ย ปั่นปั่นปั่นแบบว่า ปั่นข้าวเดียวไหม มันติดครับพี่น้อง ผมปั่นรอบเดียว มันติด มันค่าแห้งครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยให้ให้หนาเราเราเราปั่นไปเลยผมถ่ายไว้ดึงอย่างเดียวครับพี่น้อง เนี่ยมองรวมๆนี่ติดหมด ผลครับพี่น้อง ค่อยๆปั้นไปครับ ตอนนี้มันเป็นหน้าไอ้ ฝนกำลังรินพอดีพี่น้อง ฝนตกแห้ง เนี่ยตอนนี้ก็ดำเมิดครับผม มีแต่หน้าดำเหมือนครับ กากบาทแตกครับพี่น้อง มันดังคืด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 อยู่หั่นน่ะ รถยังทันได้ล้างอยู่ครับ รถเกี่ยวก็ยังทันได้ล้างอยู่ พอนะ ขี้ตมขี้เติมเต็มรถเอารถ <laughs> ฮอดเขาเกิดพี่น้อง เกี่ยวเขาหน้าปังแล้วยังทันได้ล้างอยู่ครับ
รถน้อยขาดเลยเนาะ บ่บ่บ่ขายแม่นบ่
แห้งแล่นเหยียบแห้งแห้งแห้งสีโลมลงครับพี่น้อง เพราะตอนนี้ผมปรับคันหน้าให้ใหม่ครับผม ตอนนี้ปรับปรับคันหน้าใหม่เหมือนเลยครับ พุ่นนะพุ่นนะพี่น้อง แค่แล่นซื่อๆเองนะ ค่อยๆเอารถเหยียบเอาครับ หมุนไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยครับพี่น้อง มันก็สิจื้นหมดบัดนี้ ว่าสิมาดำฝนตกแบบนี้ดำม่วนคือหยังนี่ <laughs>
ไปเฮ้ยบ่ขึ้นไปได้แล้วมันบ่มีหม่องขึ้นเด้อล่ะ เป็นมองจังไดล่ะ ลงมาทางไหนเนี่ย
ผมลองผมลองมุมมุมมุมพุ่นน่ะ
มองโตก็ขึ้น จังสิแล้วว่ามันล่างมันลากขึ้นเลย มันลากขึ้นได้เลย
เนี่ยครับพี่น้อง มันปั่นบ่ได้ครับ
ว่ามันขึ้นขึ้นไปได้เลย
ฝนก็ตกรินครับ ฝนเริ่มตกรินแรงแล้ว
หน้าอะไรวะ มันไปบ่ได้มันปั่นบ่ได้รถอันนี้มันห่าง
นะครับพี่น้องขึ้นเรียบร้อยครับลองเบิ่งครับ รถแห้งครับพี่น้องรถแห้ง คุณครับพี่น้อง
เอารถไถหน้ามาแล้ว ไปกันเหยียบไปเหยียบมาแบบว่าเอา
โอเคพ่อครับผม ยังว่าผมก็ว่าอยู่
ไอ้เนี่ยกากบาทแตก